วันนี้วันที่ 16 มกราเนาะค่ะ ซ้อไปทำการแสดงที่จังหวัดสงขลาเนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปให้ซ้อแอนเฮาแหน่เด้อจ้า เดินทางปลอดภัยนะคะ